ครับก็สวัสดีนะฮะทุกท่านที่กำลังน่าจะเปิดชมในส่วนของ Facebook ลุงหนวดคนโคราช ครับวันนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันนะที่ผมเองนั้นก็ได้มีโอกาสนะที่อย่างน้อย ได้ร่วมสร้างคุณงามความดี ก็คือในส่วนของวันนี้นะฮะผมได้เดินทางมาที่บ้านของ คุณลุงสงบเนาะ
ครับ
นะนามสกุลหนูทอง
ครับ ครับ
นะแล้วก็คุณป้าคุณป้าอ่านหน้าทางนี้ได้ไหมป้า
หันหน้ามานี่
เนาะกับคุณป้าจุน ภูชุมแสงนะซึ่งเป็นสองสามีภรรยาเอาละแค่นั้นแหละให้เขาพอได้เห็นหน้านิดหนึ่งเนาะ
แค่นี้ อืมขยับ
โอเคเอาที่นอนสบายๆนะป้านะ
เอาสบาย
คือผมได้รับการติดต่อนะจากคุณลุงนะฮะว่าเป็นหนึ่งครอบครัว นะครับที่ต้องบอกว่า มีความลำบาก มากๆเหมือนกันเพราะว่าตัวลุงเองนี่ก็เป็นคนที่มาจากจังหวัดอื่น ใช่ไหม
ครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
บ้านเดิมอยู่ที่ นครศรีธรรมราช
อำเภอสิชล
ครับ ก็สองคนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นสามีภรรยาซึ่งต้องบอกเป็นหนึ่งคู่นะฮะที่ เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจมาก นะผมเองก็เลยได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็อย่างน้อยอยากจะขอความช่วยเหลืออย่างน้อยเนี่ยมาให้กับบุคคลทั้งสองคนเนี่ยเพราะเท่าที่ คุณลุงคุณป้านี่แต่งงานกันมานานยัง
พศ30ครับ
พ.ศ. 30 ปี
ก็เนี่ย 27 28 ปีแล้ว
27-28 ปีนะฮะ ไม่มีลู
ไม่มีลูกเลย
กที่จะดูแลนะฮะ ก็เนี่ยบ้านก็อย่างที่เห็นนะฮะคุณช่วยซูมมาตามบ้านอย่างที่เห็นเนี่ยฮะนี่คือที่พักของตรงนี้ก็เป็นที่นอนของลุงนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่นอนของคุณป้า นะเท่าที่เราได้เห็นกันเดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านนอกให้นะฮะว่าบ้านหลังนี้ก็ถือว่าชำรุดทรุดโทรมแต่ก็พออยู่พออาศัยได้นะกันฟ้ากันฝนได้แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย อย่างคุณป้าเองนี่ ก็ขึ้นทะเบียนจังหวัดพิจิตรแต่ก็ยังไม่ได้รับในส่วนของเงินผู้พิการ
เบี้ยยังชีพ
นะ หรือว่าเบี้ยยังชีพเพราะคุณป้านี่ตอนนี้นะฮะก็ เดินไม่ได้ นะฮะเป็นอัมพฤกษ์ ก็คือเดินเหินไม่ได้เลยนอนอยู่กับที่นะตรงข้างผมนี่จะมีเห็นมีถุงฉี่อยู่เนี่ยนะนอนฉี่อะไรอยู่ตรงนี้เลยนะ ที่ท่านได้เห็นนี่แหละนะ แล้วก็ไม่มีลูกหลานคือไม่มีลูกนะที่จะคอยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือหรือว่าค่าใช้จ่าย ท่านั้นรายรับตอนนี้มีไหมลุงที่มีรายรับเป็นรายได้เลยอ่ะ
ตอนนี้เหรอ ไม่มี
เงินคนพิการอะไรก็ยังไม่ได้
ครับผมได้ก็60นู่น
ฮะ
ผมเพิ่งได้ทำเนี่ยบัตรประชาชนผมเพิ่งได้ทำใหม่ๆเนี่ยทำตอน
เพิ่งได้ทำตอนนี้ยังไม่ได้รับอะไรเลย
ครับ ยังไม่ได้รับอะไรเลย
ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไร
ครับเขาก็ยังไม่ได้รับเขาจะได้เดือนตุลาเห็นว่า
นะ คราวนี้ผมอยากให้ มาที่ใบหน้าของคุณลุงนะฮะคุณลุงนี่โดนอุบัติเหตุด้วยแก๊สระเบิด
แก๊ส ครับ
ตาด้านขวาของคุณลุงนั้นสนิทเลย นะฮะ และด้านซ้ายนี่จะเห็นน้ำตาไหลทั้งสองข้างนะฮะทั้งสองข้างเนี่ยน้ำตาที่ไหลออกมานะด้านซ้ายนี่ก็ เห็นบ้าง บางส่วนนะที่พอที่จะ เดินไปไหนได้แม้แต่การเดินเนี่ยลุงเองก็เดินไม่แข็งแรง นะ ทุกวันนี้ที่มีกินอยู่ได้นี่ก็จากพี่สาวใช่ไหม
ครับ
จากพี่สาวของคุณป้า จุนนะฮะที่คอยจุนเจือข้าวปลาอาหารบ้างบางส่วน นะตรงนี้ผมเองมาเห็นแล้วก็ ใจหายเหมือนกันเนาะว่าคนเราก็อย่างว่าแหละเนาะ พอยังมีพละกำลังอยู่มันก็ยังพอที่จะมาหากินได้แต่ตอนนี้ ทำมาหากินไม่ได้ นะทั้งสองคนนี้ก็คือนอนร
ความตาย
อความช่วยเหลือ
ความช่วยเหลือ
นะฮะวันนี้ผมมากับทางคุณกาลเกตนะซึ่งเป็นนายก สมาคมคนพิการจังหวัดพิจิตรเนาะ
ค่ะ
ก็ได้มาเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยคือ ให้ท่านนายก ได้มาเห็นด้วยนะพออย่างน้อยก็จะได้ไปทำการช่วยเหลือได้บางส่วนนะฮะบางส่วน แต่คราวนี้ ถามว่าเราจะรอ ให้ทางนายก ทำเรื่องกว่าจะได้มันก็คงจะใช้เวลา
นาน
นะใช้เวลา
อืม
ผมไม่อยากให้รอนะฮะ ผมก็เลยอยากรบกวนนะฮะไปยังท่านที่ชมผมอยู่ตอนนี้ นะหรือที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย ใครที่มีแรงศรัทธา พอที่จะช่วยเหลือได้ นะ ลุงมีบัญชีธนาคารอะไรมีไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย นะเมื่อไม่มีเลยเนี่ย นะ คราวนี้การรับบริจาค ผมก็คงต้องให้ผ่านมาตรงผม นะแต่คราวนี้เพื่อความชัดเจนทุกครั้งที่มีการบริจาคเข้ามาในส่วนของเรื่องเงิน นะครับ ผมทุกครั้งผมจะนำเสนอผ่านทาง Facebook โดยตลอดเมื่อมีการมอบให้ นะสำหรับท่านที่ชมอยู่แล้วอยากจะร่วม พูดง่ายๆคนไทยเรานะมีจิตใจที่อย่างน้อยอยากช่วยอยู่แล้วนะสำหรับบุคคลที่บางทีได้โอกาสเยอะๆอย่างสองสามีภรรยาคู่นี้ เพราะจะรอพึ่งลูกหลานก็ไม่มีลูกหลานให้พึ่ง นะก็คงจะต้องขอไปยังลูกๆหลานๆทั่วโลกทั่วประเทศไทยเรานี่แหละ นะให้คนละเล็กคนละน้อยใครที่คิดว่าอยากจะบริจาคอะไรนะฮะจะเป็นสิ่งของนะครับ จะเป็นสิ่งของก็สามารถที่จะบริจาคมาได้นะ สำหรับสิ่งของนะถ้าจะบริจาคเป็นสิ่งของนะฮะให้ส่งมาได้ที่ นะครับ สถานีวิทยุ 102.75 เมกะเฮิรตซ์ วัดยางคลี โดยดีเจลุงหนวดคนโคราช นะครับ ก็อยู่ที่ตำบลหนองว่าอำเภอตะวันหินจังหวัดพิจิตร นะ อีกครั้งหนึ่งเนาะก็ที่สถานีวิทยุ 102.75 เมกะเฮิรตซ์วัดยางคลี ดีเจลุงหนวดคนโคราช ตำบลวังว่าอำเภอตะบันหินจังหวัดพิจิตรรหัสไปรษณีย์ 66110นะสำหรับเป็นสิ่งของนี้ก็ ถ้าจะนำเป็นสิ่งของมาบริจาคนะฮะ ก็เสื้อผ้าก็ไม่ต้องมากมายเนาะเพราะสองตายาย นะครับจะเป็นเสื้อผ้า นะครับหรือว่าจะเป็นพวกอาหารอย่างเช่นข้าวสาร อันนี้ก็น่าจะจำเป็นเนาะเป็นข้าวสารหรือว่าเป็น ของแห้ง
ของใช้ในครัวเรือน
นะเครื่องใช้ในครัวเรือนนะฮะก็อยากให้ถ่ายให้เห็นทั้งหมดนะฮะนมหุงข้าวจะมีสภาพอย่างนี้นะฮะอยู่กันอย่างนี้นะฮะเป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่นะครับวันนี้ทำอะไรกินข้าวลุง
ก็นอกมาในพี่สาวเขาทอดไข่
อ๋อ วันนี้พี่สาวมาให้ โอเคนะลุงนะผมเองก็หวังใจนะสำหรับท่านที่ชมอยู่นะครับ ก็ ไม่ต้องมาก เอาที่เราพอมีแรง ที่อย่างน้อยเป็นการจุนเจือเพื่อนมนุษย์นะฮะ เพราะผมก็เชื่อว่าอย่างคุณลุงนี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
77แล้วครับ
77แล้วคุณป้าล่ะ
52
คุณป้าเพิ่ง52เองเหรอ
เราไม่รู้บัตรประชาชนผม
ก็ยังเด็กกับผมอีกกันเนี่ยเนาะแต่ก็ว่าโชคไม่ดีเนาะ
ครับโชคไม่ดี
เด็กแต่นุ้ย
โชคไม่ดี
นี่ก็เป็นกระดูกทับเส้นเหมือนกัน
เนาะ
แต่ไม่ผ่า
ก็ถือว่าเมื่อโชคไม่ดีนะมันก็ เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะ ก็ตามนี้แล้วกันนะลุงนะผมเองก็คงจะ ช่วยอะไรได้ไม่เยอะ อย่างน้อยวันนี้อ่ะ มีตังค์ติดกระเป๋ามั้งไหมเนี่ยมาแล้วก็จริงๆแล้วจะมาดูเฉยๆ เอาลุงไปซื้ออะไรกินก่อนเอา ไปเลยเอา อันนี้จากผมเองนะไม่ใช่ยังไม่มีใครบริจาคนะ
ครับ
ผมบริจาคก่อนเป็นคนแรกแล้วกัน เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้มัน นะ
เนี่ย ผมกล่าวว่าถ้าผมมีตังค์ผม
บัตร บัตร
ลุงเอาบัตรคืน
จะ
บัตรประชาชนเก็บไว้เลยนะคะเก็บไว้
ไปนะ นายสงบนะฮะหนูทองนะถ่ายมาที่บัตรประชาชนด้วยนะกับ
นางตุ้น
นสจุน
ครับ
ภูชุมแสงนะฮะอายุ52ปีแต่คุณลุงสงบนี่อายุ70กว่าแล้วนะแล้วก็อย่างที่เห็นสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละไม่มีลูกหลานเลยนะฮะไม่มีลูกหลานเลยยังไงเสียก็กราบขอความเมตตาเนาะจากทุกท่านที่ชมอยู่
เนี่ยผมกล่าวว่าถ้าผม
นะ จะเป็นคนละเล็กคนละน้อย
มีตังค์ผมจะพากลับไปใต้
ยินดีรับนะอย่างน้อยเราได้ช่วยเหลือครอบครัวนี้อีกหนึ่งครอบครัวนะขอบคุณครับ
เพราะตอนนี้ผมโทรไปคุยกับหมอแล้วหมอก็บอกให้ไปเขาจะทำให้เขาจะช่วย